สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้โอ้โหนะ เห็นตานะคะขนผักมาเต็มรถไถเลยทุกคน โอ้ FC เหมานะคะ ผักของคุณตาชาญ ไป แจกทำโรงทานที่ จำปาดงนะคะ เปิด ป๊อดผักนะเนาะ
ช่วยด้วย
ปุ้ยคือกระดักกระโดดแท้ตา
ไปจำปาดง
ปูผักเจ้าน่ะหลายแท้เนาะ
โอ้โห เยอะแยะ
ปู พวกเต็มรถไถปะโวอันนี้นะผักกาดในถึงเรือนเลยบ่ตา
ฮะ
โอ้กวางตุ้งก็มีบ่
มี
ป้ากวางตุ้งคือบ่ใหญ่แท้
โอ้ย มันงาม
ป้าปุ๋ยดีแล้วเนาะ ปุ๋ยหลายแล้วดูดูโอ้ยเต
ฝุ่นขี้หมู
ป้า
เด้อฝุ่นขี้หมู
ตา ใบ
กาดซอยกวางตุ้ง
ผักกวางตุ้งนะทุกคน ปุ้ย
ตะพืด
ดู ใบนี่
ไม้เต็มโซน
ใหญ่กว่าฝ่ามือค่อยอีก ป้างามแต่เนาะกวางตุ้งจ้ะน่ะ
กวางตุ้งก็งาม
ปู
ผักกาดโห ผักกาดโหในกำลัง
จะปูจักเหือหน้านี่น่ะเหือหน้าหนึ่งคุณบอก
ใช่
ค่อยมีคือว่าผักเจ้าละหลายขนาดนี้ได
เห็ดกุ้ยช่าย
อืม
แล้วก็ อัน
ผักกาดหัวผักบัวปอ
ข้าวโพดข้าวเหนียวเด้อปีนี้เด้อ
เออเดี๋ยวอุดหนุนเดี๋ยวอุดหนุนค่อยไม่ได้ปลูกจักต้นเลยปีนี้น่ะ
เออเดี๋ยวจะอุดหนุนเด้อข้าวโพดข้าวเหนียว กำลังซื้อฟักปีใหม่เด้อขายข้าวโพด้
โอ ได้การเก็บมาขายเลยตาเอ้ย
เออ เก็บมาขาย
อืมโอ้ขายเสื้อปีใหม่ได้การแล้ว
ขายเสื้อปีใหม่
โป
สั่งมาโถสั่งพักสั่งไปเลยแล้ว
ดผักโพดผู้ผักเนาะ แต่แสดงว่าเจ้าปูผักกาดห่อหลายเนาะหลายกว่าไอ้กวางตุ้งมันบ่
เออ
อืม
กวางตุ้งก็หลาย
บ่ โอ้ผู้ดีย่ามมันเป็นดอกนะตาเนาะ
เป็นตัดเบิดนั่นเป็นตัดเบิดมันเหลือรถไถอันนี้พุ้น
ตามีเห็นนั้นนะย่ามมันเป็นดอกเนาะ
มันก็นั่งเป็นดอก
มัน มีแมงกวางตุ้งแด
อะไร
มันเป็นผัก
ฮะมีมันกวางตุ้งบ่เฮ้ย
ไม่ใช่
เอามาแต่เมืองเลยได้ผ่านมันอ่ะ
เออสะฝนไปอันมึงเลยแล้วมันเอามา
บ่
เออ
ไม่ใช่
คนยังว่าคือบัวใหญ่แท้เขาว่างามแต่
ผ่านมันนี่เอามาแต่เมืองเลยได้ผ่านมัน
เหมือนกันกับผักของแต่มันไม่ใช่นะเขาเห็นดอกมันนะ
อ๋อบ่ โอ้เหรอ
ผักอันนี้นะมันไม่ได้ใช่ผัก
โอ้
ไม่แม่นบ่
ผักที่เรากินดอกนะ เออมันเหมือนกันแต่มันไม่ใช่
เอาเหรอแล้วดอกมันเด้มันคือเดี๋ยวอยู่บ่กับกวางตุ้งอ่ะ
ไม่
แต่มันก็กรอบดีเนาะ
เออเอามีคือบ่ตาย
เอามากินลายเธอได้
เออค่อยเห็นของยายมันมีคือแต่ว่าดอกมันน่ะแซ่บได้
เอามากินลายเธอได้นี่เนาะ
อืมโอ้ แปลกแท้บ่มีคือมันเป็นนั่นเลยนะ
เออ มันละเป็นต้นใหญ่คือผักกาดกุ้งเห่าน่ะนะแต่ว่ามันเป็นผักอันนี้
อันพักอันนั้นน่ะ แต่มันคล้ายๆผักกวางตุ้งมันคล้ายๆเดี๋ยวก็ผัก
อืม
เออแต่ว่ามันเป็นต้นใหญ่คืออันนั้นน่ะ
กวางตุ้ง แต่มันต้นใหญ่กว่าผักกวางตุ้ง
โอ้ บ่ เออเนาะ
พวกปล่อยน้ำเอง
ค่อยเบิ่งแตะเบื่อมาค่อยจะตกเจอกวางตุ้งจะคืองามแท้
อันนี้นะยังไม่ได้โตเต็มที่เลยเฮ้ย
นั่นเหรอ
ต้นน่ะใหญ่ครับ
ป้า เออหน้านั้นน่ะเก็บมาขายตาเอ้ยเนาะแต่เราได้ขายดี พอดีมันเป็นดอกนะตา
พอดีละอันมันกับงานผู้เฒ่า
<laughs> งานผู้เฒ่า <laughs> โอ้แล้วเลยเอ็นเลิกวันนี้
ค่อยว่ามีหยังบ่เอากระบะปูนนะมันละ
ใส่ใส่ละกระบะปูนไม่ใส่กระบะปูน
ฮ้อนมันละทุกได้ขนาดนี้เพิ่มมาโหดนี่มัน
อืม
เออเปียกกันยังมันดอก
และตาแล้วเออละมัดบ่
ใส่กระบะปูน
นี่ใส่ถุง ใส่ถุง
อ๋อ
เอามาเรากระบะปูนนะ
เอามาแล้วอยู่ด้านใน
โอ้ยเอ็ม
เอามาแม่ค่ะ
นี่นี่นี่
เนี่ยเคิมโหดแม้มันสุกได้ข้างในมันหอนน่ะ
อยากให้ดูอันนี้อยากให้ดูอันนี้
เออเอาลงเสียก่อน
เออ
มันหอน
มันหอนอากาศพักข้างในนะมันละสุก
อ๋อติ จนเป็นรถไถขนาดเก็บยังมีหมดแล้วเนาะละวอนี่น่ะ
ยัง
โอ
ไม่ได้หมดเลยนะ
้ ครึ่งหรือยังนะได้
ประมาณครึ่งนี้ละ
ประมาณ
อันพักกาดหอมพัก
ครึ่งอยู่
อ๋อ
กาดขาวนี่บ่ทันครึ่ง
เออแต่ว่า
บ่
นี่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 
ตัวนี้ยังไม่ ผักกาด
นี่
อ๋อ
เออ
ไปจ้างเขาปริ้นมาเลยนะนี่
โอ้ไหน
นี่
อ๋อของฝากจากปู่ปาริจิต
อ่านด้วย เออนี่นี่
นี่นะคะ สติกเกอร์อ๋อตาจะใส่ถุงแล้วก็
เออ
ติดสติก
ติดสติก
ใช่
เกอร์
เกอร์อ๋อ
ของแม่สาคร
อ๋อแม่สาครอุดหนุนมาจ้ะ
แม่สาครอุดหนุน
อืมโอ้
แม่สาคร
กำลังใจผู้เฒ่า
ดีใจดีใจด้วยค่ะ
แม่สาครอุดหนุน
เพื่อละเก็บไปขายนี่เนาะเห็นว่าพื้นมัน
แล้วก็ อันยะลูกชายยะอาชีจะเอาไปพรุ่งนี้
จ้ะโอ้ เปิดบ่แม่นบ่ทอคนก็เต็มรถแล้วได้มื้ออื่นเนี่ยนะค่อย
เออ
ที่แรกนะว่าจะเก็บอียูแต่ว่ามันจะไม่มีที่ใส่ก็เลยพอแค่นี้
เลย
อ๋อ
ผักนะ มันจะบอกว่าเอาใส่รถยาอาชีนะ
อันมันมาถามเมื่อเช้านี่ว่าสิได้หลายอยู่บ่หวย
อืม อืม
เต็มรถเท่าคุณแล้วว่ะ
เออขนาดมาเบอร์เขาเหลือรถบักเอวนะ
เออ
เพราะว่ามื้ออื่นน่ะทออุปกรณ์ก็บ่แห้งคนอีกก็หกคนเราก็นับเบิ่งล่ะพนักงานนะ <laughs> ว้ายเห็นอ้อมีแต่รถไปเสื้อมันก็ทอคันเดียวเข้ามาแล้ว
เออ ไปจะคันจ้ะ
นี่แม่ห้าละเอาอ้อแนวเลือบาทนี้อันนี้นะ
นะ
มันต้องเอาตั้งพีออกก่อนตายเอ้ย
เอาตัวพี่อ้อเบิร์ดซะก่อน
แม่นเอาตั้งท้ายมันลงก่อน
เอาตัวนี้อ้อเบิร์ดซะก่อนแล้วเอาตัวนี้อ้อ
เอายังกระบะยังในหันหมด
เออ
โอ
เออ้
ยเนาะ
วายพร้อม
โพดโพ โอ้วายพร้อมมาตา
เออวายวายปะ
อืม
ไว้ด้วย
เออ
อืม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 
ไว้แกก็ตัดเมื่อวานนี้
บ่ อ๋อถ้าไปไม่หมดจริงๆก็ถ้าตาจะตัดก็พรุ่งนี้ก็ฝากเอ้ยวันที่10ก็ฝากหนูไปก็ได้
เอาวันที่10เจ้าก็ไปอีกบอก
เออ
แมนวันที่10ก็จะไปแต่เช้าแต่ก็จะไปแต่เช้าตาก็เก็บพรุ่งนี้
เออ ถ้าคันนี้ เออเออก็พรุ่งนี้คันนี้ไปถ้าไม่หมดก็
จ้ะเพราะว่าคันนี้น่ะหนูดูแล้วเฉพาะพนักงานก็นั่งทานน่ะสี่ห้าทั้งอิงแล้ว อืม
อืม
หกแต่ไอ้หน่อยแม่บ้านหน่อยกับอ้อน่ะนั่งข้างในแต่ข้างนอกนี่เฉพาะคนก็สี่แล้ว
ทยอย
แล้วก็ของอีกใช่
ถ้าไม่หมดก็ฝากรถแม่พีเนาะ
จ้ะเพราะว่าของค่อยน่ะค่อยก็ไปทำโรงทานซาลาเปาแต่ค่อยน่ะของค่อยก็จะไม่เยอะนะไม่เยอะเท่าเขา
เอออืม
จ้ะ ก็ถ้าตาไปไม่หมดน่ะก็ฝากค่อยก็ได้พรุ่งนี้ตาก็ไปเก็บ
นี่เป็นโรงทานผัก
จ้ะนั่นแหละ
แล้วก็จะฝาก ไป
ตาก็ห่ออย่างที่ตาทำเนี่ยแล้วก็ฝาก
ทำบุญ ไปช่วยป้าแตนใส่ถุงใหญ่ๆไปช่วยป้าแตนอีกด้วยพรุ่งนี้จะไปเก็บ
จ้ะ อ๋อโอเคโอเคถ้าตาไปหมดก็ฝากค่อยไปก็ได้
ช่วยป้าแตน เขาก็มีโรงทานตำมะละกอด้วย
ผักงามมหางาม
แมนอีป้อยแมนมันห่อคักนอนนะแต่เนาะ
มันพ่อน้ำมันพ่อขี้หมู
ก็มันห่อนี่โอ้ยอันนี้มันบ่ได้ห่อ
อ๋อนี่ฝุ่นขี้หมูบ่
ขี้หมู
แมนหุ่นขี้หมู
นี่
ขี้หมู
กระโดกระเดเนาะมาหาพัก
มาหาผักยังบ่ได้เครื่องผักอันนี้นะ
แบ่งให้
พักกัน
ปุ้ย
มันบ่ได้เครื่อง
อันนี้แสดงมันท่มกำลังใหญ่เนาะเนี่ยแต่เนาะ
กำลังใหญ่ กำลังใหญ่
ถ้ามันห่อจริงๆนะโอ้ย
ทำแม่นมา ทำแม่นมาอีกจักที่หามือ
ปีใหม่นะพ่อครับปีใหม่นะ
แม่นเฮ้ยแบบอันนี้นะมันกำลังใหญ่มันยังไม่ทันห่อคักยายเอ้ย
มันกำลังเหลิม
แม่นกำลังเริ่มละเริ่มเยอะห่อตู
ตอนนี้รอดู
ปีใหม่เนี่ยโอ้ยห่อแน่นติ๊กเลยปีใหม่เนี่ย
ตาชาญกำลังลงอะไรกระลำหัวบอกกระลำ
ปีใหม่
บ่ อ๋อต่อไปนี่คือจะอันเป็นลูกศิษย์อาจารย์สมบัติเนาะ
กระลำ
โอ้ก็ดีละไม่ต้องไปซื้อไกล
อาจารย์สมบัติ อาจารย์สมบัติเพิ่นเมยแล้วเพิ่นย่าผู้ได้อาจารย์สมบัตินะ
การสมบัติโคตรเกษตร
แม่นแม่นเราก็อันนั้นแล้วเฮ้ยเนาะ
ต่อไปก็ยังมีหมักซาลี่
โอ้ยนั่นนี่คนขยันนะ
ยังมีหมักซาลี่กับฟักทอง
หาสั่น
เพราะว่ามันจะปู้ไปเลยจนกว่าจะดำหน้าเวลา
แม่นตาเอ้ยปูรดน้ำในสะดวกสบาย
ไปเลยจนกว่าจะดำหน้า
คนขยันนะเลิกก็ได้ขายเบิด
คุณขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก
แม่นคนขยัน
ไปขึ้นไปเส้น
คนขยันอยู่ด้วยกันลำบากโอ้ย
ก็แม่นี่
โอ้ยก็ธรรมดาละห้ามีเอสก็ไม่ได้ตาเอ้ย
มา TikTok เขาว้าวเนาะ หมอตา TikTok ก็ได้นะ TikTok เขาว้าว
ผักบานนี้ผักปลอดสารพิษพอ
เพราะว่า
ผักไม่ได้ฉีดยา
แม่นอีหลีปุ้ยงามแต่ผู้พักนะ
นี่แต่พัก
เปิด
ผักปลอดสารพิษ
ปุ้ยเนาะชาวบ้านเขาแต่ละยิ้มเนาะได้พักพี่ตาชาญ
เออ ไป
เออ
เพื่อเอาไปแจ้งได้นะ
จ้าแม่นคือค่อยว่านั่นละตาก็ถ้าไม่หมดจริงๆก็ฝากค่อยไปก็ได้
แจ้งชาวบ้าน เออ
จ้ะแต่ค่อย
เบื้องต้นก็ยังมีเบิร์ด
ไม่เบิดเลยเนาะ
มีหมด
เอาลูกเอไปนะ
มีเพราะว่าเห็นรถคันเดียวนะเพราะว่ารถของเขาก็หลาย
ทั้งรถบักเอฟรถที่ประตูพร้อม
จ้ามีแบบ
ใส่ของหน่อยๆเออแม่น
มีเห็นไม่ได้คนเลยนะแม่นอยู่แต่คนพร้อมนะแล้วก็สัมภาระที่เราจะไปนอนอีกเด้สาบัดนี้
แม่เบนนี่เด้บ้านนี่
เขา
เฮ้ยเบนน่ะจะไปพร้อมค่อย
บอกโอ้เบนจะไปพร้อมเจ้าวะ
จ้า แม่น
เพราะว่าเพิ่นเสียรถเพิ่นไปกันนะ
โอ้ตั้งแต่
โอ้ยมีได้ไป
ไป
แบดบัตมีได้ไปเล่าเนี่ยอันนั้น อย่างเล่า
มันก็ไม่ทันได้ฮู้
โอ้ยมีญะลูกญะหลานเจ้าละมาเอ็ดซอยอยู่ตาเอ้ย
ใช่อยู่แล้ว
อันนี้ก็ว่าละโคมาเขาบอกก็ไม่ทันได้โคอยู่ได้
แล้ว
หึ
ก็เหรอ
โอ้เขามาส่งของ
เอามาส่งตู้
ของส่ง
โอ้คุณนะ
สั่งตู้
จะให้ขึ้นยาแล้วก็มาส่งไก่กันโอ้ย
โอเคนะคะก็
โทรบ่อียุ้ยนะอันพอว่าอียุ้ยเราให้มาล้างผักก่อนนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ FC นะคุณแม่สาครแล้วก็อุดหนุนผักตาชาญนะคะไปแจกที่วังปู่นะ
ได้ เมื่อมาล้าง บอกอียุ้ยมาล้างผักซอยน้ำเว้าน้ำมันแล้วล่ะ ล้างผักซอยเด้อว่ะ
ถ้าตาไปไม่หมดพรุ่งนี้ก็เดี๋ยว ฝากไปกับเอสก็ได้นะคะวันที่10เนาะก็ตี 5ล้อหมุนละตาเอ้ย วันที่10นะ <laughs> ไปแต่เช้าหน่อยเพราะว่ากว่าจะถึงเพราะว่า ขับรถก็ไม่เร็วเหมือนเขาไง ก็ต้องไปแต่เช้าหน่อย
เช้าเลยก็ย่า
จ้า แม่น คือตาน่ะเตรียมไว้พรุ่งนี้เลย ก็เอาไปใส่รถไว้เลยแต่กลางคืนเลย โอเคจ้ะ